สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ บอสโจ ยมนิน นะครับ หัวใจต้องสู้ นะครับ กะ พ่อๆกับป๋าดาก JO2 Official คือเก่าคือเดิม ยำคำคำแรงแรงคือเก่าครับพี่น้อง กะ ได้ฟัง เพลงของ บอสโจ บางครั้งบางคราวคิดไปมันก็สะท้อนมันก็จุก มันจุกจุกในอก นะครับ การต่อสู้ การต่อสู้ นะครับกว่าจะได้มาซึ่ง เขาว่าอีหยังล่ะ ความสำเร็จ นะครับ การต่อสู้กว่าที่ได้มาจากความสำเร็จมันก็เป็นการต่อสู้จากรุ่นพ่อ ถึงรุ่นลูกถ้าสมมุติว่า มันสานต่อมันต่อเนื่องกันมาได้นะครับแต่ว่า จังของ อ่าบอสโจเราก็เป็นการสู่ต่อสู่ต่อเนื่อง สาน ต่อสานต่อปณิธานจากพ่อมานะครับก็ถือว่า เป็นเวลาอันยาวนานอยู่ จากรุ่นพ่อมาหารุ่นลูกนะครับ การต่อสู้เพื่อให้มีความสำเร็จให้ประสบความสำเร็จ มันก็บ่ว่าได้สำเร็จทุกคน นะครับผู้บางคนก็ สำเร็จผู้บางคนก็ ล้มเหลว ในแนวทาง แต่ที่บ่บ่ค่อยตั้งมั่นกับมันปานใด นะครับเพราะฉะนั้นก็ ฟังเบิ่งเนื้อหาสาระดีๆแล้วเนี่ย ของเพลงเพลงนี้ นะครับ มันจุก มันจุกในความที่เป็นนักสู้ นะครับ บ่ว่าที่สู้จากการต่อเนื่องจากจากจากพ่อหรือจากไผ จากอิหยังก็แต่ว่า ดี เอ็น เอ นักสู้นะ ที่ได้มาจากพ่อหรือจากแม่ มันมีอยู่ในทุกอณูสายเลือดของแทบทุกๆคนนั่นแหละครับ นะ ดี เอ็น เอ นักสู้ ถ้าบ่สู้กะ ล้มเหลว บ่สู้ ถ้าบ่สู้ ชีวิตนี้เจ้าบ่ได้หยังเจ้าบ่มีหยังเลย เว้นแต่ว่าเจ้าสิเกิดบนกองเงินกองทอง ที่บ่ต้องสร้างที่บ่ต้องสู้ที่บ่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคอิหยังจักอย่าง เนาะครับ นักสู้ แห่งที่ราบสูงทุกคน และการนักสู้ทุกๆคน ไม่จำเป็นเฉพาะที่ราบสูง นะครับ สายเลือด ดี เอ็น เอ ที่ได้หล่อหลอมมาจาก จากพ่อจากแม่ มันก็ให้เป็น แนวทางให้เราได้เฮาให้ได้เฮา ได้ต่อสู้ ต่อสู้ในที่นี้ก็คือต่อสู้กับชีวิตต่อสู้ในการ สร้าง ครอบครัว สร้างฐานะการเงิน สร้าง อ่า ทุกอย่างนั่นแหละครับ ที่มันมาได้ด้วยความ บริสุทธิ์ ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเฮา เอารถขึ้นติดแต่ละพี่น้องมื้อนี้แหม เนาะ มันก็เฮ็ดให้ สายเลือด ดี เอ็น เอ ของพ่อที่หลั่งไหลอยู่ในทุกอณูของร่างกาย ของจิตใจ ของทุกผู้ทุกคน เฮ็ดให้มัน ฮึกเหิม ทะเยอทะยาน ที่อยากเดินหน้าที่อยากไปหน้า ทะเยอทะยานอยากได้อยากดีอยากมีคือเพิ่น นะครับ แม่นบ่ร่ำบ่รวย ไก่ได้พ่ออยู่พ่ออยากได้พ่ออยู่พ่อกินให้สมน้ำสมหน้าให้สมหน้าให้สมน้ำให้สม ให้สมหน้าสมตา นะครับ มันมีคำพังเพยจังก็ที่เพิ่นว่า ถ้าบ่ดีบ่กลับ ไปให้คนหยัน นะครับถ้าบ่ได้ดีที่บ่กลับบ้านไปให้คนหยัน นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นแรงใจ นี่เรายังสะท้อนหัวใจอยู่เด้ ยังสะท้อนหัวใจแบบ มันมันมันสะอึกอะ เนี่ย เป็นกำลังแรงใจให้ นักสู้ คือบอสโจ เอาเรามาเป็นแนวทางอะไร เป็นกำลังใจให้นักสู้ ทุกคน นะครับ ไม่ว่าท่านจะเดินอยู่บนเส้นทางสายไหน ก็ช่าง ขอให้ท่านสู้ เพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางแห่งฝันก็แล้วกัน นะครับ โอเคครับ เป็นกำลังใจให้นักสู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ป๋าดาก เจลทูกะ ขอแรงที่เชียร์แรงใจจากพี่จากน้อง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันคือเก่า นักสู้ สักวันต้องได้ดี สวัสดีครับ